โรค 4S ไม่อยากให้ลูกป่วย อย่าให้ใครกอดหอมลูกโดยไม่จำเป็น โรค 4S โรคนี้อันตรายอย่างไร หลายคนคงจะเคยได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วกับการที่เด็กทารกมีอาการผิวลอก การเป็นแผลแดงคล้ายถูกน้ำร้อนลวกอย่างรุนแรง ซึ่งก็สร้างความทุกข์ทรมานให้กับเด็กได้เป็นอย่างมาก ทั้งนี้คงไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกต้องเจ็บปวดจากอาการป่วยด้วยโรคนี้หรอกจริงไหม เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับโรค 4S ให้มากขึ้นดีกว่า ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร และมีวิธีรับมือป้องกันโรคนี้อย่างไรบ้าง เพื่อจะได้ปกป้องลูกน้อยของคุณให้ห่างไกลจากโรคนี้นั่นเอง โรค 4S เกิดจากสาเหตุอะไร โรคนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Staphylococcus aureus โดยจะพบอยู่บนผิวหนังของคนเรานั่นเอง เพียงแต่ผู้ใหญ่จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอยู่แล้ว แบคทีเรียชนิดนี้จึงไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ แต่สำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ แบคทีเรียตัวนี้จะทำการจู่โจมในทันที จนกลายเป็นโรค 4S ที่มีอาการรุนแรงและอันตรายเป็นอย่างมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลให้เด็กทารก หรือเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี ป่วยเป็นโรคนี้ได้ง่าย เพราะพวกเขายังคงมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ต่ำมาก ประกอบกับชั้นผิวหนังยังเติบโตไม่สมบูรณ์เต็มที่ ซึ่งส่วนใหญ่เด็กจะติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้จากการถูกผู้ใหญ่มาสัมผัส กอด หอม ดังนั้นจึงไม่ควรให้ใครสัมผัสตัวลูกน้อยของคุณ โดยไม่จำเป็นเด็ดขาด ว่าแต่จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกป่วยเป็นโรคนี้หรือไม่ มาดูอาการของโรคนี้กัน อาการของโรคนี้เมื่อเด็กป่วยเป็นโรค 4S จะมีอาการแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือ 1. มีรอยแดงและผื่นแดงขึ้นบนผิวของเด็ก โดยมักจะขึ้นบริเวณรอบดวงตา ขอบจมูก และปาก ซึ่งระยะนี้คุณพ่อคุณแม่อาจเข้าใจคิดว่าเป็นผื่นธรรมดา จึงมักจะมองข้ามไป ทั้งนี้เมื่อผ่านไประยะหนึ่ง จะเกิดเป็นตุ่มใสและผื่นแดงลุกลามทั่วทั้งตัว 2. ผิวหนังเริ่มลอกออกเป็นแผ่นบางๆ และมีลักษณะเป็นแผลแดงๆ คล้ายกับถูกน้ำร้อนลวก ซึ่งเด็กจะร้องไห้ไม่หยุด ดิ้นไปมาตลอด เพราะเจ็บปวดจากบาดแผลที่เกิดขึ้นนั่นเอง 3. มีอาการไข้ตัวร้อนร่วมด้วย โดยส่วนใหญ่ลูกจะเริ่มมีไข้ตั้งแต่ผื่นเริ่มลุกลาม ระดับความรุนแรงของโรคต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับที่รุนแรงสูงมาก โดยหลังจากขึ้นผื่นอาจลุกลามอย่างรวดเร็วภายใน 48 ชั่วโมง และหากไม่ได้รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะโดยทันที ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด และถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ควรชะล่าใจกับอาการเจ็บปวดของลูกอย่างเด็ดขาด แค่มีความผิดปกติสักนิด ก็ควรรีบพาลูกไปพบแพทย์โดยทันที วิธีป้องกันลูกน้อยจากโรค 4S เพราะโรคนี้อาจเกิดขึ้นกับเด็กเล็กได้ง่าย พ่อแม่จึงควรเตรียมพร้อมรับมือป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อให้ลูกปลอดภัยจากโรคนี้นั่นเอง 1. อย่าให้ใครกอดลูกถ้าไม่จำเป็น เพราะเด็กเล็กมีโอกาสติดเชื้อจากการถูกสัมผัสได้ง่าย จึงควรหลีกเลี่ยงอย่าให้ใครมาสัมผัสตัวลูกมากเกินไปโดยไม่จำเป็น รวมถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เองด้วย ก็ควรทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ รวมถึงล้างมือทุกครั้งก่อนสัมผัสตัวลูก 2. ให้ลูกดื่มนมแม่ให้มากที่สุด เพราะนมแม่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ และมีภูมิต้านทานสูง การให้ลูกดื่มนมแม่ให้มากที่สุด จึงเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ลูกน้อยได้เป็นอย่างดี เมื่อลูกมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอ ก็จะลดความเสี่ยงจากการเป็นโรค 4S ได้ด้วยนั่นเอง 3. เลี่ยงการพาลูกไปในที่แออัด สถานที่แออัดที่มีผู้คนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก อาจเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งทำให้ลูกมีโอกาสที่จะติดเชื้อมาได้ง่าย เพราะฉะนั้นควรเลี่ยงการพาลูกไปยังสถานที่แออัดเด็ดขาด แต่หากจำเป็นก็ควรห่อตัวลูกให้มิดชิด ป้องกันลูกน้อยจากการสัมผัสกับคนอื่นให้ได้มากที่สุด โรค 4S เป็นโรคที่ร้ายแรงอย่างมาก เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรระวัง อย่าให้ใครมากอดหรือหอมลูกนานเกินไป เพราะอาจนำเชื้อโรคร้ายมาติดลูกน้อยของคุณโดยไม่รู้ตัว ที่สำคัญหากพบว่าลูกมีอาการผิดปกติเพียงนิดเดียว ก็ควรพาลูกไปพบแพทย์ทันที เพื่อทำการรักษาก่อนที่จะสายเกินไปนั่นเอง
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ